สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับมาดูทีมงานใกล้ๆกันครับ ทีมงานลุงเพลิน วิ่งกันสามคันครับ อยู่กับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย นี่สองร้อยตักเลยครับ โอ้ สี่ห้าตักนี่รู้เรื่องเลย โอ้ดูคันนี้ครับ ว่าชนต้นไม้ อือ เบรกไม่อยู่ครับเจ้าของบอกว่าเบรกไม่อยู่ โอ้โหข้างหน้ายุบไปเยอะเลย ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับคันนี้ คนขับมือเก๋า เนี่ยครับเร็วครับสองร้อยเนี่ยตักแป๊บเดียวเต็ม ไปแล้วครับไปแล้ว อ๋อหางขาดข้างหนึ่งบางฝุ่นขาดครับ เจ้าของน่าจะทำสระเลี้ยงปลานะดูไปนี่ อ๋อดินเริ่ม แข็งแล้ว โอ้ คนปูนี่ยังเท่อยู่เลยนี่ยังเก๋าเลย นี่ครับ นี่ถ้าแต่งก็สวยนะหัวรุ่นนี้นี่ จัดเลยครับ มีคู่แฝดอยู่คันหนึ่งนะยังไม่เห็นมา มีสองคันครับ นี่ครับ แต่งก็สวยอยู่ ทีมงานได้ดังใจครับทีมงานนี้ ทีมงานลุงเพลินครับ ถ้าปากบอลนี่สามคัน คงไม่ได้นั่งนิ่งๆแล้วครับดูไปรถใหญ่ขนาดนี้ แป๊บเดียวเต็มครับ นี่สามตักเกือบเต็มแล้วนี่ สี่ตักเองครับโอ้โห แป๊บเดียวครับ อย่างเท่ครับเออ โอ้ ตามด้วย สิงห์ไฮเทค เสียตะ อันนี้ตะพระพลายชัยนะครับ ไม่ใช่ตะบ้านกรวนเนอะนี่ เอ๊ะสามชาย อ่ะกดเป็นด้วย โอ้ไปไหนอ่ะ โอ้วนบ่ โอ้ รักประเทศไทยครับนี่คันนี้ รักกันทุกคันครับนี่เป็นสัญลักษณ์เลยชาติไทย อ๋อ ตามด้วยซุปเปอร์เซีย โอ้มาสี่คันแล้วครับ น่าจะห้าคันนะทีมงานนี้ เออ โอ้สองร้อยเงี้ยไปครับแป๊บเดียวตักนี่ นี่จะเต็มแล้วนี่